ค่ะก็มาพบกับแม่เพนจินดามณีทางช่อง YouTube อีกแล้วนะคะ
มีพานพานนั่งตรงนี้ดูสวยงามมาก
นี่นะคะบ้านบ้านหลังนี้นะคะ บ้านปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ วันนี้เรามาทำพิธีให้ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดนั่นก็คือจอมปลวกพญานาคนะคะ
เยอะสุด
จอมปลวกพญานาคตอนนี้หงอนของท่าน
นอนผู้เดียวกับ
ลง
ลุง
เมื่อก่อนไปทางถนนตอนนี้นะคะ เพิ่นลงมาทางน้ำนะคะ สงสัยจะไปดูดเอาน้ำ นะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้คนนะคะ อันนี้คน <laughs> คนกำลัง
แก้วพี่อยากได้อันที่ตักน้ำน่ะ
ตอนอันนี้บายสีนะคะแม่เพน
ที่ ที่มันเป็นกระป๋องแล้วเอาไม้ยาวๆแล้วเรา
ขอฝากช่องแม่เพนจินดามณีนะคะ ทางช่อง YouTube
ทำเอาในกระป๋องบ้านเราตั้งเยอะ
นะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆกับปู่ศูนย์เจ็ดหรือปู่สุวรรณาคานะคะ จอมปลวกคล้ายๆพญานาคท่านบอกว่าท่านชื่อปู่สุวรรณาคา หงสาวดีมาจากประเทศลาวนะคะ มาจากประเทศลาวนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ บายสีแม่เพนทำให้เรียบร้อย แล้วก็น้ำแดงน้ำน้ำเขียวนะคะ ไม่เอาน้ำแดงนะคะ ปู่สุวรรณาคาบอกว่าห้ามใส่น้ำแดงให้เด็ดขาด ผลไม้อะไรก็ได้น้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ ใครจะมาใครจะมาไหว้ตอนต่อไปถ้ามาไหว้ถ้าปู่ใครอยากมา ไหว้ปู่อย่าเอาน้ำแดงมาเด็ดขาดนะคะ ให้ใช้น้ำเขียวแล้วก็นม นมเท่านั้นนะคะ ดูดแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังดูดนะคะ ปู่กำลังดูดนะคะ ดูดดูดนะคะ <laughs>
หนูต้องหลบไหมเนี่ย
นี่นะคะปู่กำลังดูดนะ อันนี้เจ้าของบ้านเลขที่ศูนย์เจ็ดนะคะ
พี่เพนหนูต้องหลบไหม
ลูกสาวปู่ตัดเพชรนะคะ ลูกสาวปู่ตัดเพชรนะคะ วันนี้นะคะ
ของเธอ
ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะอ่าฝากช่องแม่เพนจินดามณีด้วย
อ่านมัน
วันนี้วันที่ห้านะคะ แม่เพนมาไลฟ์ลง
มัน
YouTube ให้นะคะ
แผ่น
ใครเห็นหวยตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน
แม่ จีลอย
วันนี้แม่เพนก็ลง
จีโดดลอยเลยเหรอ
และแม่เพนก็จะลง YouTube ให้นะคะ อันนี้วันนี้วันที่ห้านะคะ
หมดแล้วเหรอ
มาหาปู่ศูนย์เจ็ด
พูดแล้วก็
มาทำตามที่ได้พูดไว้ นั่นก็บายสีคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าน้ำเขียวแล้วก็น้ำแดงนะคะ แล้วก็ธรรมชาตินะคะ
วันหลังก็จะปลูกถั่ว
ธรรมชาติของอ่าปู่นะคะ นี่นะคะ ปู่อยู่แบบธรรมชาติสวยงามมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ปู่สวยงามมากนะคะ ปู่อยู่แบบธรรมชาติ อันนี้หนองน้ำนะคะ ปู่ขึ้นมาจากหนองน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้หงอนของท่านไม่หันไปทาง ไม่หันไปทางถนนนะคะ แต่หันไปหันลงไปในน้ำนะคะ น้ำก็สวยงามมากนะคะ
ถอยไปถอยไปเตะ
นี่นะคะ ดอกไม้ นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ งวดนี้
ก็ได้ขวดน้ำแม่
แม่เพนให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ
กินได้นั่นไง
แม่เพนจะเอาลง YouTube ให้เดี๋ยวก็
ของปู่เก้า ขวดก็พอแล้ว
ให้ทุกคนให้ อ่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ
เรากินข้าว
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกับปู่เจ็ดศูนย์หรือปู่สุวรรณนาคาหงสาวดีนะคะ
ปลาก็กินแล้ว
ปู่สุวรรณนาคาหงสาวดีขอให้รวยๆนะคะ
นี่หมูก็กินแล้ว ผักก็กิน
ขอให้รวยๆกันนะคะ วันนี้นะคะ
แก้วก็กินแล้ว
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ
อันเลยก็กินแล้วกินเดิมเลย
นะคะ อันนี้ก็เจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้าน อันนี้นะคะ เจ้าของบ้าน บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ เลขเลขรถของหลานหลานชายเพิ่นก็คืออ่า เจ็ดเก้าหกนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ อันนี้ก็จอมปลวก แล้วก็บ้านเลขที่ศูนย์เจ็ดนะคะ ขอให้รวยๆปังๆนะคะ
เลขไอ้แม่บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์หมู่เจ็ด
เออเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นแหละเพื่อนเอาแต่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์ทับเจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์ทับเจ็ดนะคะ
เลขแม่ออกเลขยาวแบบโตเต็มเต็มเลยนี่ก็
อืม
หกแปดหกเจ็ดแปดอย่างนั้น
อืม นี่นะคะ
โอ้ยลูกเอ้ยกินเลย
นี่นะคะ อันนี้นะคะ ปู่สุวรรณนาคานี้จะให้ทั้งหวยลาวแล้วก็หวยไทยนะคะ
ข้าวหนูไม่เออไม่ได้กินข้าวอ่ะได้ขายของไหมวันนี้
ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ช่วยกันนะคะ
ได้เงินพันกว่าบาท ก็ดีแล้วไง
ตอนนี
มันเจ็ดก็หมด
้ วันนี้ยังไม่แน่นะคะวันนี้ยังไม่แน่ยัง
ไม่เป็นไรพอไป เดี๋ยวถ้าเราพูดได้ขึ้นป้ายน่ะ
ยังไม่ชัดเท่าไหร่
มันก็ว่ามีมันมีของอยู่
รวยๆเฮงๆ ปังๆ กันนะคะทุกคน
เฮ้ยเจ็ดมือวันมันนี้
แชร์เป็นสะพานบุญให้แม่เพนจินดามณีด้วยทางช่อง
ซื้อทำไมเหรอ
YouTube นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพิธีให้ปู่สุวรรณนาคาหงสาวดีนะคะ
ขาด
ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ อันนี้คือจอมปลวกนคราชนะคะ
เอาคือมานั่งอ้อมกูอยู่ ฮะเขาคือมานั่งอ้อมกูอยู่จ้ะ
จอมปลวกพญานาคนะคะ
เขาตุ่มปู่เนาะ
ขอให้รวยๆค่ะ
กินข้าวก็เต็มก็ไม่แต่ก่อน